สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nui san in Tokyo เย่ สำหรับใครที่ติดตามดูคลิปวิดีโอของหนุ่ยนะครับ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่ยด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะหนุ่ยก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับแบงค์เยนขาดครับคำว่าขาดในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าขาดแบบจำนวนธนบัตรแบงค์ไม่ครบนะครับ แต่มันหมายถึงว่าธนบัตรของเราเนี่ยมันแหว่งไปครับ ซึ่งตอนนี้หนุ่ยไม่ไม่ได้มีแบงค์นั้นอยู่กับตัวแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นไปตามภาพนี้เลยครับ ซึ่งทุกท่านจะเห็นนะครับว่ามันมีการแหว่งตรงข้างล่างนะครับ แบบแหว่งไป ส่วนหนึ่งอ่ะ คือเรียกว่าเราไม่ไม่รู้ชิ้นส่วนว่าไอ้ส่วนเล็กๆตรงนั้นน่ะมันหายไปไหนนะครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่ว่าตอนนั้นหนุ่ยไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง แล้วคราวนี้เนี่ยร้านนั้นเนี่ยเราจะต้องจ่ายแต่เงินสดเท่านั้นใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเงินที่หนุ่ยเบิกออกมาเนี่ยมันมีแต่แบงค์หมื่นเยนเท่านั้นเลย คราวนี้หนุ่ยก็เลยต้องทำการจ่ายแบงค์หมื่นเยนไปแล้วเขาก็จะทอนมานะครับ ซึ่งการซื้อของครั้งนั้นเนี่ยมันราคาประมาณพันหรือ สองพัน กว่าเยนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทอนแบงค์ห้าพันเยนแล้วก็แบงค์หนึ่งพันเยนอะไรพวกนี้กลับคืนมานะครับ แล้วก็ประเด็นสำคัญนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยหนุ่ยก็ไม่ได้ค่อยได้เช็คตัวแบงค์เนาะว่ามันมีสภาพที่เป็นอย่างไรบ้างนะ ก็ค่อยต้องรีบพอสมควรนะครับที่จะหยิบตะกร้านะแล้วก็เก็บเงินอะไรพวกนี้นะเพื่อที่เอ่อเราจะได้ให้ลูกค้าคนต่อไปเนี่ยเข้ามาที่แคชเชียร์ใช่ไหมครับเออเราก็เลยทำการเก็บของอะไรเรียบร้อยเลยแล้วก็รีบกลับบ้านนะครับแต่ว่าเอ่อก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยหนุ่ยก็ไปแวะอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านร้อยเยนนะตอนนั้นหนุ่ยก็แบบเออเปิดกระเป๋าดูแล้วปรากฏว่าเห็นสภาพแบงค์เนี่ยมันแปลกๆนะครับก็เลยเอ๊ะเราก็เลยยังเอะใจอยู่นะครับจนกลับมาที่บ้านเนี่ยก็เลยลองหยิบแบงค์ขึ้นมาดูนะปรากฏว่าแบงค์มันก็สภาพแหว่งไปตามที่ทุกคนได้เห็นกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นครั้งแรกของหนุ่ยเลยนะครับที่หนุ่ยมาใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นในกรุงโตเกียวแห่งนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยเอ๊ะเราก็เลยคิดอยู่พอสมควรว่าเราจะสามารถที่จะใช้แบงค์นั้นได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็เลยทำการหาข้อมูลนะแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าเอ่อถ้าหากว่าเป็นที่คนที่มาท่องเที่ยวนะแล้วก็ถ้าเอากลับไปที่ไทยแล้วเนี่ยจะไปแลกกับร้านที่เขาทำการแลกเงินอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยากหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะครับคือมีความเสี่ยงสูงที่จะแลกกลับคืนเป็นเงินบาทไม่ได้แต่คราวนี้ในเคสนี้เนี่ยคือหนุ่ยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมเออหนุ่ยก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเออมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่หนุ่ยคิดถึงก็คือการเอาไปแลกคืนกับธนาคารครับก็คือเราไปแลกเงินเป็นแบงก์ใหม่กลับคืนมาจากธนาคารเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้นะครับเพราะว่า เคสแบบนี้เนี่ยในประเทศไทยเราก็อาจจะมีเหมือนกันนะ เช่นแบบแบงก์บาทของเรามันขาดไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะอ่ะเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นแบงก์ใหม่ที่ธนาคารเนี่ย อันนี้คิดว่าน่าจะทำได้นะครับ ซึ่งในญี่ปุ่นก็เช่นกันนะครับ เราสามารถที่จะไปแลกได้นะครับ อันนี้คือเป็นวิธีที่หนึ่ง ส่วนวิธีที่สองเนี่ยนะครับ เราก็คือเราสามารถที่จะเอาไปใช้นะครับ ตามร้านห้างสรรพสินค้าต่างๆ เพราะว่าแบงค์ที่หนุ่ยได้มาเนี่ย มันก็ได้มาจากห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราเอาไปใช้จ่ายตามปกติเนี่ย ก็ย่อมสามารถทำได้เช่นกันครับ ตอนนั้นเนี่ยหนุ่ยก็เลยตัดสินใจที่จะเอาไปแลกกับธนาคารก่อนในเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะจะได้สบายใจนะในการใช้จ่ายซื้อสินค้าอะไรต่างๆเนี่ย เราจะได้แบบไม่ต้องมีปัญหาอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่า ถ้าหากว่าเราเอาไปซื้อสินค้าเลยเนี่ย กลัวเขาจะไม่รับธนบัตรของเราเนี่ย แล้วมันอาจจะมีแบบสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยไปที่ธนาคารครับ แต่คราวนี้เนี่ย คือที่หนุ่ยเข้าใจเนี่ยก็คือไปรษณีย์ของที่ญี่ปุ่นเนี่ยหรือ Japan Post เนี่ย มันก็จะเป็นทั้งไปรษณีย์แล้วก็เป็นธนาคารด้วยใช่ไหมครับ แต่นั่นปรากฏว่ามันอาจจะไม่ใช่ทุกที่เสมอไปนะ ในที่ที่หนุ่ยไปเนี่ยกลายเป็นว่า Japan Post สาขานั้นน่ะเขาเป็นแค่ไปรษณีย์ครับ เขาไม่ได้แบบมีความเป็นธนาคารอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปรษณีย์เขาก็บอกหนุ่ยมาแบบดีๆเลยนะครับ ว่าแบบเอออันเนี้ยเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนธนบัตรใบใหม่ให้ได้ เนื่องจากว่าไม่ได้ทำการเป็นธนาคารด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะเอาไปแลกเนี่ยต้องไปแลกที่จุดที่เขาเป็นธนาคารด้วยจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าทุกคนจะเอาไปแลกให้แลกที่ธนาคาร แต่ว่าถ้าหากเป็น Japan Post ก็ดูดีๆก่อนว่าอันนั้นเขาเป็นธนาคารด้วยหรือเปล่านะครับ ประเด็นที่หนึ่ง แต่ว่าถ้าหากจะเข้าไปสอบถามเนี่ยหนุ่ยก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เราสามารถที่จะไปคุยได้แน่นอนนะ ส่วนเคสที่สองก็คือหลังจากที่หนุ่ยเออไปแลกไม่ได้แล้วนะครับ หนุ่ยก็เลยเอ๊ะตรงจุดๆนั้นเนี่ยมันใกล้กับร้านค้าที่หนุ่ยเคยไปซื้อสินค้าแล้วก็ได้แบงค์นี้มาใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ก็มีความจำเป็นพอดีที่จะต้องไปซื้อสินค้าที่ร้านนั้นนะ หนุ่ยก็เลยกลับไปซื้อสินค้านะ แล้วก็ไป เลือกสินค้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปจ่ายเงินที่แคชเชียร์ แล้วก็คือเตรียมไว้แล้วว่าต้องใช้จ่ายไอ้แบงค์เนี้ยต้องเอาออกไปจากตัวให้ได้เพราะว่าเออกลัวมันจะมีปัญหานะครับ ก็เลยอ่ะโอเคก็วางตอนนั้นจ่ายรู้สึกจะ หนึ่งพันห้าร้อย เยน แล้วก็ให้เขาทอนมานะครับ ซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นก็คือหนุ่ยก็เลยวางไปเลย หนึ่งพัน กับเหรียญห้าร้อย เยนนะครับ วางไว้ปุ๊บ แล้วก็ดูปฏิกิริยาของพนักงานก่อนนะครับ พนักงานเขาก็ไม่ได้แบบเอออะไรนะ แต่ว่าคราวนี้วิธีการที่แคชเชียร์เนี่ยมันเอ่อที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองแบบนะ ก็คือแบบนับเงินแบบบ้านเรานะครับ กับแบบที่สองคือมันเป็นตู้ที่สอดเงินเข้าไปอัตโนมัตินะ เพราะฉะนั้นตู้มันจะทำการนับเงินด้วยตัวเองนะครับ ก็คือแบบเหมือนว่าถ้าหากว่าแบงก์มันไม่สมบูรณ์เนี่ย ตู้มันก็จะได้เงินออกใช่ไหม ซึ่งมันก็เป็นเคสหลังจนได้นะครับ ก็คือพอพนักงานเขาก็เออพยายามใส่เงินเข้าไปนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยปรากฏว่า มันก็เด้งเงินออกมาเพราะว่าเงินมันอยู่ในสภาพที่ขาดไม่สมบูรณ์นะครับ แต่คราวนี้พนักงานเขาไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเขาเห็นว่าเออมันเป็นแบงค์จริงๆนะ เออเขาก็เลยทำการเออกดเซตเครื่องว่าเออเนี่ยเราเอาเงินจ่ายเข้าไปเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เยนจริงๆ อ่า ก็คือ ก็คือใส่เข้าไปแค่นั้นเลยนะครับ ก็ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็สามารถที่จะใช้จ่ายได้ตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ถ้าหากว่ามาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศญี่ปุ่น แม้จะเป็นการท่องเที่ยวหรือการอยู่ระยะยาวก็ดี ถ้าหากเจอเหตุการณ์ธนบัตรขาดแบบนี้ เราสามารถที่จะไปใช้จ่ายที่ร้านสรรพสินค้าได้นะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะ หรือว่าถ้าหากว่าใครกังวลอาจจะลองไปแลกเปลี่ยนที่ธนาคารในประเทศญี่ปุ่นได้นะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์ของหนุ่ยนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นที่หนุ่ยเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รับฟังกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากให้หนุ่ยทำคลิปวิดีโออะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่ย แล้วก็จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันได้ต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย